สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบโกนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำกินกาแฟทุกวันค่าไตจะดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตสำหรับคนทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งคนไทยเนี่ยก็นิยมในการดื่มกาแฟกันมากๆเลยครับ บางคนเนี่ยดื่มเพื่อความตื่นตัว บางคนดื่มเพื่อความอร่อยนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยขาดกาแฟไม่ได้เลยตื่นเช้ามาต้องดื่มกาแฟหนึ่งแก้วแล้วนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะเลยนะครับ มีความกังวลนะครับว่าการดื่มกาแฟทุกวันทุกวันไปแล้วเนี่ยจะทำให้ค่าไตเนี่ยแย่ลงหรือเปล่า หรือว่าดื่มเข้าไปแล้วจะช่วยบำรุงไตให้ค่าไตดีขึ้น ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาให้คำตอบนะครับว่าการที่เราดื่มกาแฟทุกวันเนี่ยจะมีผลต่อไตอย่างไรบ้างทำให้ค่าไตดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ เครื่องดื่มที่ชื่อว่ากาแฟเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันนะครับจะเป็นกาแฟสด กาแฟกระป๋อง กาแฟ three in one หรือว่าเรานำมาปรุงเองใส่น้ำตาลใส่ครีมเทียมใส่นมอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับก่อนอื่นนะครับหมอขอพูดถึงกาแฟดำเพียวๆก่อนนะครับโดยที่ไม่ได้เติมอะไรเลยครับสำหรับการดื่มกาแฟดำเพียวๆในปัจจุบันยังไม่มีการศึกษาหรือว่าวิจัยใดๆที่เป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าถ้าดื่มกาแฟดำเพียวๆทุกวันทุกวันจะทำให้ค่าไตแย่ลงนะครับดังนั้นสามารถดื่มกาแฟดำได้ครับสำหรับคนที่เป็นโรคไตเสื่อมต้องระมัดระวังในการดื่มกาแฟนะครับเพราะว่ากาแฟดำเนี่ยจะมีส่วนประกอบของฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมที่สูงครับคนที่เป็นโรคไตเสื่อมระยะท้ายๆระยะสี่ระยะห้าเนี่ยนะครับความสามารถในการขับฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมออกจากร่างกายก็จะลดลงครับดังนั้นถ้าเรารับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงฟอสฟอรัสสูงเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้ไตทำงานหนักได้แล้วก็บางทีเนี่ยไตขับฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมออกไม่ได้แล้วทำให้โพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสเนี่ยสูงในร่างกายเนี่ยไม่ดีเลยนะครับโพแทสเซียมสูงมากๆจะทำให้หัวใจของเราเต้นผิดจังหวะแล้วก็หัวใจหยุดเต้นได้ส่วนฟอสฟอรัสเนี่ยนะครับก็จะทำให้กระดูกของเราเนี่ยพรุนได้ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าคนที่เป็นโรคไตเสื่อมระยะท้ายๆระยะสี่ระยะห้าถ้าจะดื่มกาแฟเนี่ยนะครับไม่ควรดื่มเกินหนึ่งแก้วต่อวันนะครับหรือปรึกษาคุณหมอที่เป็นโรคไตก่อนที่จะดื่มกาแฟครับต่อมาสำหรับกาแฟที่ไม่ใช่กาแฟดำเพียวๆนะครับมีการปรุงเพิ่มไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลครีมเทียมใส่นมอะไรต่างๆลงไปเหล่านี้ต้องระมัดระวังเช่นกันนะครับอันดับแรกเลยครับนั่นก็คือน้ำตาลนั่นเองครับคนที่เป็นโรคไตอยู่แล้วก็เป็นโรคเบาหวานร่วมด้วยเหล่านี้นะครับต้องระมัดระวังในการเติมน้ำตาลลงไปเลยนะครับเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยนะครับถ้าหวานมากๆแล้วคนที่เป็นเบาหวานเวลากินเข้าไปแล้วน้ำตาลในเลือดจะพุ่งกระฉูดเลยนะครับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานานๆจะทำให้เส้นเลือดในไตเนี่ยแข็งนะครับแล้วก็ทำให้ไตเสื่อมได้ไว มากๆเลยดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าถ้าจะดื่มกาแฟเนี่ยนะครับพยายามปรุงหวานให้น้อยที่สุดนะครับเข้าใจครับว่าถ้าดื่มเพียวๆเนี่ยมันก็ขมนะฮะหมอก็เติมน้ำตาลเหมือนกันแต่อย่าเติมมากจนเกินไปเพราะว่าจะทำให้ไตไม่ดีได้ครับต่อมาอีกเครื่องปรุงหนึ่งนั่นก็คือครีมเทียมนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยชื่นชอบในการเติมครีมเทียมลงไปเพราะว่าทำให้กาแฟเนี่ยมันแล้วก็หอมมากขึ้นนะครับต้องบอกเลยครับว่าครีมเทียมเนี่ยนะครับเป็นไขมันที่ไม่ดีนะครับถ้าเรากินเข้าไปมากๆทุกวันทุกวันแล้วเนี่ยนะครับจะส่งผลทำให้ไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลในเลือดสูงได้ซึ่งไม่ดีต่อไตของเราครับดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าชอบความมันนะครับจะเติมความมันให้แก่กาแฟเนี่ยให้เติมนมจะดีกว่านะครับซึ่งแนะนำให้ใช้นมที่เป็นไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับขาดมันเนยไปเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยนะครับไขมันจะน้อยมากๆครับก็จะส่งผลดีต่อร่างกายของเราแล้วก็ดีต่อไตมากกว่าครับสรุปนะครับสำหรับคำถามที่ถามว่ากินกาแฟทุกวันจะทำให้ค่าไตดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับอันดับแรกให้แยกก่อนครับว่าเป็นกาแฟดำเพียวๆกับกาแฟดำที่มีการปรุงเข้าไปนะครับกาแฟดำเพียวๆเนี่ยนะครับไม่มีการศึกษาหรือวิจัยใดๆที่บอกว่าทำให้ไตแย่ลงครับสามารถดื่มได้เลยแต่ต้องระมัดระวังสำหรับคนที่เป็นโรคไตเสื่อมระยะท้ายๆนะครับเพราะว่าฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมสูงควรจำกัดปริมาณในการดื่มไม่ควรดื่มเกินหนึ่งแก้วต่อวันนะครับต่อมาสำหรับการปรุงนะครับแนะนำให้ปรุงน้ำตาลน้อยๆนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคไตบวกกับโรคเบาหวานนะครับเพราะว่าถ้าน้ำตาลในเลือดสูงก็จะไม่ดีต่อไตเหมือนกันแล้วก็หลีกเลี่ยงการปรุงครีมเทียมนะครับแนะนำให้เติมนมที่เป็นพร่องมันเนยนะครับหรือว่าไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จะดีต่อร่างกายมากกว่านะครับดังนั้นแนะนำเลยครับใครที่ชื่นชอบในการดื่มเครื่องดื่มที่มีชื่อว่ากาแฟเนี่ยนะครับลองนำไปปฏิบัติดูครับรับรองเลยว่าร่างกายจะแข็งแรงนะครับแล้วก็มีไตที่สุขภาพดีครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย